Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
เดี๋ยวเราจะ ถ่ายทางมุมต่ำนะฮะ ให้ดูให้มันเหมือนจริง
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
นะ ให้มันเหมือนจริงนะ ฮะ
I work hard each and every day.
วันนี้นะครับ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆได้มาเจอ กับไอตัวนี้จะเป็นตัว EC 135เนาะ
14
EC 145ดูตรงนี้ได้เลย145อันนี้เซตเป็น H1 นะครับอันนี้งานของเอกสวนราชานะฮะวันนี้พบเจอกัน
เดี๋ยวลองบิน manual ก่อน เพราะว่าไปทำปีกมายังไม่ได้เซ็ตกันเท่าไหร่
อะไรเนี่ยขนอะไรเต็มไปหมดเลย
ไม่ได้บินนาน
4 เบสนะครับ เป็นแบบ4 เบส มอเตอร์ Scorpion speed Hobbywing Platinum 130 แอมป์ นี่ครับ วันนี้ก็มาแบ่งทำคอนเทนต์ให้
อ่าฮะ
มาแบ่งๆกันดูเนาะ
ครับครับ
นะครับหางยกนะฮะปกติจะเป็นหางตรงนะ หนึ่งตัวนี้เป็นหางยกนะครับ ผมเดาเลยว่าตัว body ข้างในต้องเป็นอลายแน่นอน ใช้แบต2ก้อนนี่ไซส์จะเป็นไซส์เลยเนี่ย
นี่แบตก้อนเดียวพี่ตัวนี้
ไซส์600 ป่ะ
แบต 600
เป็นไซส์600นะครับ อันนี้เดี๋ยวบิน manual ให้ดูนะครับ
ก่อนเพราะว่าเพิ่งไปทำปีก
อันนี้ก็ ช่วงหัว มีนักบิน1คน นะฮะ <laughs> เหมือนจริงอ่ะสวย ลำนี้น่าจะตกเหยียบเกือบแสนแล้วมั้งเนี่ย น่าจะเกือบแสนแสนสาหัสใช่ แสนสาหัส <laughs> พวก ข้างล่างเนี่ยคือน่าจะ DIY เอานะ ก็คือตัดเป็นแผ่นอลู ทำโค้งยึดน็อตเจาะรูอะไรของเขานะฮะ อันนี้เราส่งเข้าไปก็ต้องขันน็อตด้วยใช่ไหมH1 นะครับ H1 H1 Box วิทยุ 12K โอ้ตัวนี้นิยม ใช้ดีด้วย ตัว body นี่ก็ขาสกีนี่ก็มี DIY นะครับ เพื่อว่ากันที่จะไม่ให้หน้ามันแหงนนะครับ เพื่อนๆ ก็มีการต่อออกมาข้างหลังให้มันยาวขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีการลงจอดแล้วก็การทรงตัวที่ดีขึ้นนะครับ ชุดหางหลังก็ มีกระดงซ้ายขวาเพิ่มอีก นะครับ เพิ่มในเรื่องของการบินเดินทาง ตัวนี้จะเป็นตัวประคองที่ทำให้ เขาเรียกว่า rudder ว่างั้นเถอะ สวยงาม อันนี้ไฟติดไหมเนี่ย
ไม่ดีครับพี่
ไม่ติด อ๋อทำหลอก ตัว รับสัญญาณ GPS ก็อยู่ทางด้านนอกนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากเลยเป็น4เบสอะ สวยสวยสวย
เอกตัดใช่ไหม ตัดจ้ะ โอเคถ่ายเลยไหมครับ รีวิวก่อนล่ะรีวิวก่อนพูดก่อนล่ะ
พร้อมละได้ สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ EC 145ไซส์600นะครับ
ถ่าย
โห เหมือนฮอจริงเลยอะ รอบไม่ได้เยอะอะไรมากนะแต่มันเป็น4เบสอะเนาะ มันก็ดึงตัวเองขึ้นไป สวยงามสวยงามมากๆเลยอะ
บินแมนนวลนะ
อันนี้บินเป็นนวล โหหวานเจี๊ยบ เหมือนจริงอะ บินเดินทางนี่แบบสวยงามมากๆเลย โอ้ เวลาลำใหญ่มันบินง่ายนะทรงตัวอะไรก็ดีไปหมด แต่ก็จะกดดัน เดี๋ยวเราจะถ่ายทางมุมต่ำนะครับจะดูให้มันเหมือนจริงหน่อย ให้มันเหมือนจริงนะฮะ เวลาเราถ่ายจากด้านล่างขึ้นไปเนี่ยจะดูเหมือนจริงมากๆนะครับเพื่อนๆ โห สวยงามอ่ะประทับใจเลย หาดูยากนะ สวยงาม สวยงามมากๆลงจอดเลย โหสวยงาม นี่ เหมือนจริงอ่ะ ต่อไป
ย้อนใบพัดหมุน
เดี๋ยวต่อไปจะบินเป็น GPS ใช่ไหม GPS จะบินไหมอ๋อโอเคไม่เป็นไรครับเห็นแค่นี้ก็ได้เป็นขวัญตาแล้ว อ๋อโอเคครับ <laughs> งงใครวะเนี่ย <laughs> สวยงามสวยงาม เดี๋ยวถ้าถ่ายจากมุมเนี้ยมันจะเหมือนจริงมาก นี่ นะครับนักบินนักบิน สำหรับลำนี้นะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับเป็นไซส์600นะครับชื่อว่า EC 145นะครับ ก็เห็นอยู่ที่ร้านของเอกสวนราชานานแล้วล่ะเป็นเดือนละวันนี้เลยมีโอกาสนะครับได้มาดู นะครับก็ถือว่า ไม่ผิดหวัง นะครับกับลำนี้นะครับก็เลยมาถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ สำหรับคนที่ชอบเฮลิคอปเตอร์อยู่แล้วนะครับเห็น แบบนี้แล้วเนี่ย ถูกใจอย่างแน่นอนนะครับไงก็ต้องถูกใจนะครับเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินเครื่องบินเล็กนะครับเอราวัณจังหวัดลพบุรี นะครับ ก็ กับบรรยากาศแบบอย่างนี้นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาในจังหวัด ลพบุรีนะครับก็มาเที่ยวชมที่นี่ได้นะครับเอาเครื่องบินพกมา นัดเจอกันแล้วก็มาเล่นที่นี่ก็ได้ที่นี่กว้างขวางมากๆคนข้างนอกเข้าได้นะแต่ว่าอาจจะต้องแลกบัตรประชาชนทางด้านป้อมรปภ.นะครับทางด้านหน้าจะมีทหารนะครับอยู่ตรงประตูทางด้านนู้นนะครับ ก็เข้ามาซ้ายมือมองปุ๊บจะเจอลานโล่งๆอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมี เป็นศาลาเล็กๆ ตรงนี้ก็จะมีไฟให้บริการด้วยนะครับ เพื่อนๆ ใครพกที่ชาร์จมาก็เสียบปลั๊กใช้ชาร์จได้เลยนะครับ มีแบ็คฮอกตัวใหญ่มาอีกใช่ไหม เดี๋ยวมาถ่ายอีก ครับผม คือเวลาที่รอบอ่ะ มันไม่เยอะจนเกินไป แต่ว่ามันด้วยความที่มันเป็น4เบสเนี่ย มันก็จะดึงฮอขึ้นมาเนี่ยได้โดยง่ายนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปิดรอบเยอะ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้2เบสเนี่ยมันจะไม่ใช่ EC 145 นะครับ เพราะว่า EC 145 เนี่ยจะต้องเป็น4เบส สังเกตถ้าเราไปดูฮอจริงนะครับ ถ้าเราไปดูของจริงเนี่ยก็จะเป็น4เบสแบบนี้เลย แล้วก็เบสของเขาเนี่ยก็จะมีลายเป็นสีแดงสลับกับ สีคาร์บอนแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงปลายเบสก็จะเป็นสีเหลือง เพราะว่าจะได้รู้ว่าความยาวของเบสเวลาที่มันหมุนเนี่ยสีเหลืองมันจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ เราจะได้รู้นะครับ มันจะริ้วเบสมันจะดูสวยนะครับ แต่ว่าในส่วนของไฟเนี่ย นะครับ ในส่วนของไฟตอนนี้คือยังไม่ได้ต่อ ไฟจะเป็นไฟหลอก นะครับ ไฟตรงนี้ก็จะไม่ติด นะครับ เป็นถ้าเกิดว่าจะติดระบบ ไฟก็จะต้อง ติดเพิ่มอีก ลำนี้เป็นระบบ GPS นะครับ บินเน้นเมนนวลก็ได้ แล้วก็บินเป็น GPS ก็ได้ด้วย นะครับ พวกช่วงท่อไอเสีย ตรงนี้ ก็ทำเป็นแบบว่า ดำๆออกดำๆนิดนึง เพื่อที่จะให้มันดู สมจริงนะครับ เวลาตรงท่อไอเสียตรงเนี้ยมัน มีควันออกมานะครับ ตรงนี้ก็เราก็จะพ่นเป็นแบบดำๆนิดนึง เพื่อให้มันดู สมจริงนะครับ นะครับ อันนี้ก็ขาสกีก็ช่วยกันให้ไม่ให้หน้ามันแหงน นะครับ นักบินก็ ดูเหมือนมากประตูเปิดได้ไหมเนี่ย ประตูเปิดไม่ได้ อ๋อ ประตูเปิดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะบล็อกเลยนะครับว่า มีที่นั่งมีคนเนี่ยคือก็จะทำมาให้เพียบพร้อมเลย นะครับ ก็จะเป็นแบบถอดหัวตรงนี้เอานะครับพอเวลาถ้าเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ อยู่ทางด้านใต้ใช้แบต1ก้อนนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น 5,200 ใช่ไหม นะครับ แบตเตอรี่ 5,200 มิลลิแอมอยู่ในนี้ นะครับ ใช้ก้อนเดียวลำนี้ก็จะประหยัด นะครับ ประหยัด ไม่ต้องใช้ถึง2ก้อน นะครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ เพื่อนๆ ผมชอบตรงหัวมันอะมันก็ดูเหมือนแบบเหมือนปลาดุกนะ เนี่ย มันจะมีแบบว่าเป็นยื่นๆออกมานิดนึง ของจริงก็แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ของจริงก็ประมาณนี้เลย กระจกอะไรก็ทำเหมือนนะ ชุดเฮดก็ดูแข็งแรงดีนะ ชุดเฮดดูแข็งแรงตรงนี้ก็จะเป็นเสาสัญญาณรับสัญญาณวิทยุนะครับ ของจริงก็จะประมาณนี้นะฮะก็จะ มีเสาแบบนี้เลย นะครับประตู รู้สึกว่าประตูข้างหลังเนี่ยมันจะเปิดได้ด้วยนะแต่ว่า ถ้าเป็นของจริงคือมันจะเปิดได้ นะครับ แต่อันนี้เป็น hobby นะครับก็จะทำหลอก แต่ว่าก็ต้องทำเปิดโล่งตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มันระบายอากาศได้ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำปิดกระจก หมดทุกบานเลยเนี่ยก็คือมันจะไม่มีการระบายของอากาศเพราะว่าชุดไฟข้างในเนี่ยมันก็จะร้อนแล้วมันก็จะอบนะครับจะต้องเปิดแบบนี้ นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นที่เหยียบ เวลาที่นักบินนะครับ จะก้าวขึ้น เปิดประตูเข้าไปนั่งข้างใน นะครับของจริงก็ประมาณนี้ นะครับถือว่า สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้มันโทรสั่งไก่ย่างหรือยังไงใน112เนี่ยไอ้112เนี่ยมัน delivery เหรอโทรสั่งอะไรใช่ไหมเนี่ย 112 อันนี้ก็จะเป็นที่จับนะที่ผมเห็นนะเนี่ยมันจะมีแง่ทุกอันเลย มีสองข้างนะครับมีสองข้างที่จับ อันนี้เป็นเสาอากาศนะครับที่ยาวๆมา แต่ปกติแล้วเนี่ย ที่ผมเคยเห็นมันก็จะเป็นหางตรงนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นหางยก แล้วก็ เป็นระบบเพลาด้วยนะครับเป็นระบบเพลา นะครับอันไลน์นะครับ บอกได้เลยว่าโครงเปล่าข้างในจะเป็นของอันไลน์อย่างแน่นอน นะครับ ชุดหางก็เป็น ใบหางเป็นของอันไลน์ด้วย นะครับนี่ครับพ่นเป็นสี คาร์บอนปลายเป็นตัดเหลืองนะครับ อันนี้พอเวลา maintenance นะครับแล้วก็จะมี น็อตเป็นฝาปิดตรงนี้ช่วงข้อต่อเวลาที่เรา เปลี่ยนอะไรหรือยังไงก็แล้วแต่อันนี้ก็จะเป็นตัวรองนะครับพอเวลาถ้าเกิดว่า เวลาหน้ามันแหงนนะครับตรงนี้ก็จะเอาไว้รอง นะครับ เนี่ย มันจะมีเป็นลายตะเข็บด้วยนะ เนี่ยเหมือนจริงเลย นะเป็นลายตะเข็บเลย เนี่ยตรงนี้ก็มีลายตะเข็บ นะครับ กระจกข้างหลังก็มีด้วยนะตรงนี้ perfect นะครับลำนี้สวยงาม เดี๋ยวบินอีกรอบนะครับ ดูยังไงก็ชอบอ่ะ ดูกี่ทีก็ชอบ
ดีกว่า
เดี๋ยวดูอีกไฟล์นะครับเพื่อนๆ
โอเค
เขาบอกว่าโอเคนะครับพร้อมขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับโอเคหรือยัง โอเคแล้วนะ <laughs> เวลาถ่ายต้องถ่ายแบบว่าจากพื้นนะครับถึงจะดูสมจริง
วัดกดถ่ายใหม่
สวยงามมากๆ เหมือนจริงอ่ะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มโพเพแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห สวยงามมาก หลุดเฟรมนิดนึง สวยงาม ใครเห็นก็ชอบอะ นิ่ม สุดยอด นิ่มมาก
แบตมันเริ่มอ่อนแล้วเดี๋ยวข้างหน้าครับ
สวยงามบินกี่ทีก็สวยนะครับ สวยสวยสวย ครับสำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆนะครับ EC 145สำหรับลำนี้ก็ โอ้ยเหนือคำบรรยายนะครับ ยังไงก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ แล้วก็ติดตามรับชมในส่วนของ ทารอต นะครับทารอตตัว manual นะครับ เดี๋ยวจะยัดใส่สเกลนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws.